ครับแม่ซื้อหยังเนี่ย
แม่แดงค่ะ
แม่แดงเนาะเขาบักเขาปลูกอหย่างครับแม่เนี่ยครับ
แม่แดงครับแม่แดง
ฮะ
ปลูกต้นอหย่างครับเนี่ย
มะเขือเทศโอ้มะเขือมะเขืออย่างเออมะเขือขาวมะเขือเปราะเฮานี่ล่ะ
มะเขือขาวมะเขือเปราะเนาะแม่เนาะ
เนื้อเปาะเนื้อเปาะครับ
แม่นมะเขือเปราะมะเขือขาว
เห็นว่าแม่เอาเวอร์แพนมาใส่ แม่แม่เอามาใส่ตั้งแต่มือใดครับแม่
ว้ยบ่แม่นใกล้สิพอสิบมือแล้วบ่ฮึ
อ๋อก่อนก่อนใส่มันเป็นอย่างแม่
วันใส่มันกาหน่วยมันบ่ค่อยจับดี
ครับ
มันมันฮ้อนมันโลนที่เบิดบ่บัดที่นี่พอเฮาเอามาใส่แล้วอั่นมาสังเกตแล้วหน่วยจังสีจังสีมันสิบ่โลนหันธรรมดานี่มันสิโลนออกเบิดนี่
อ๋อ อ๋อแม่นบ่
นี่ นี่ธรรมดานี่มันสิโลน
ปกติ ช่วงที่ผ่านมามันฮ้อน
นี่
มันฮ้อนมันก็ลนบ่แม่
แมนมันฮ้อนแล้วมันก็โลนออกพอได้เอาตัวนี้มาสีดก็ได้คืนว่าจังสีมันก็บ่โลนจังสีนะมันสิจับมือซื้อแหนง
เพราะแม่
เอามาแต่ใส่เอามาแต่ใส่
แม่ เอายังว่าอีเนี่ยให้
ลักไส้ตัวสันเนี่ย
ว้ายมันว่าให้เอามาลองยังว่า
รอสีตะเคียนะแม่นี่
ว่าได้สีเทื่อเดียวมันให้สอง
แค่เดียว
ต้องสีเสื้อเดียว
ฝายังว่าอยู่
โอ
ลอง้เบิงลองเบิง
ก็เลยว่า
ปกตินี่ก่อนจะฉีดนี่น้อยๆจังสิมันก็ลนติแม่ลนขวเรียกบอกขวมันจะลนเลยบ่
มันสิโลนเลยจังสีมันสิบ่จับนี่มันหอมมันสิหน่วยมันแน่นี่
หน่วยมันอ่ามันมันสิบ่จับ
หน่วยมันมันสิโลนมันสิบ่จับมันสิโลนเต
โอ็้
มอยู่
ตั้งแต่เป็นดอกจังสิ
แมนมันสิมันสิ
มันมันก็สิลนดอกมันสิลนไปเลย
แมนมันสิโลนมันสิแหงมันนี่
ถ้าเป็นหน่วยจังสิก็สิลนไปเลยเห็นบ่
มันหันมันเป็นหน่วยซ้ำนี่มันบ่โลนสาเหตุนี่มันสิบ่ทันได้จับหน่วยเลยมันสิจังสีมันสิแหงออกเลยแมน
อ๋อบ่ลน โอ้ดอกร่วนดอกดอกหล่นเขาเรียกดอกหล่นเนาะ
แมน
อ่าพอเขาฉีดปั๊บ
มันที่นี่
มันก็จับเป็นหน่วย
พอเอามาสีแล้วยังสีมาสังเกตง่ายๆว่านี่มันสิจับมือนี่อันอันอันสู้คอสู้ป้องจังซี่
อ๋อมันจะเป็นป้อมป้อมแล้วก็จับดอกนะ
แมนนี่นี่เห็นบ่นี่หน่วยเด้นี่
มันจะจับเป็นหน่วย
มัน
จับ
ขึ้นมา
สิจับนี่
ดอกแล้วก็จะออกเป็นหมากเนาะออกเป็นหน่วยเนาะป้างามแท้
แมน ก็ก็เลยเว้าว่ามันสิบ่ดีอยู่บ่ซั่นเด้เพิ่นได้สีเทื่อเดียว
อืม ครับ อันนี้แค่ครั้งเดียวเนาะแม่เนาะ
แมน
แต่ถ้าเกิดว่าฉีดหลายครั้งนี่คือสิได้งามเนาะแม่เนาะ
แมนอยู่ก็คือสิก็คือสิอันจับดีแม่
เมื่อเช้าเมื่อเช้าว่าเก็บไปแล้วนี่เก็บไปได้จักโลแม่
เจ็บมือเศร้า เจ็บมือเศร้านี่ได้สามสิบ
เก็บเมดนี่บ่เมดจัก
นี่ละเจ็บนี่ละ
ประมาณจักต้นนี่ร้อย
ห้วยอยู่นี่มันจะบ่เสมอน้อมมองน้ำสมนั้นมันหัวแต่สีงามเนี่ยนั่นมันมันฮ้อนมันแห้ง
แต่ก่อนยังบ่ฉีดเวอร์แพนนี่มันก็บ่งามแม่นบ่ซุมนั้นพอฉีดปั๊บมันฟื้นดิแม่
แมน มันฟื้นขึ้นมาก็เลยฮู้ว่าเอารอโฮมน่ะมันก็เขียวที่แรกมันสิเป็นใบด่างๆบ่มันฮ้อน
อืม ครับครับ
มันสิบ่อยู่
ครับ ครับ
บัดนี้หลานก็เลยว่าเอาเอาอันนี้ไปสีดลองเบิ่งมันสิดีบ่นะ
ครับ ครับ
ก็เลย
ฉีดแล้วก็ดีเนาะ
ก็เลยก็เลยฮู้ว่าเอามันสิบ่ดีขึ้นอยู่บ่เสยเลยเว้ากับแฟนอยู่
อันนี้ นี่ ขนาด ฉีดเท่ยเดียวได้เลยเนาะ
แมนเห็นว่าสิไปขอน้ำหลานอีกอะเกรงใจมัน
อะไร ดกเนาะ
ติดหน่วยขึ้น
โอ้โห
ก็เลย
มาครับ
ติดหน่วย
แมน
ทุกทุกทุกกิ่งทุกก้านเลยนะมันติดเนี่ย
แมนนี่มันสิจับมันถอนั่นเห็นบ่นี่มันสิมี
อย่างนี้ก็จับนี่
นี่นี่มันสิมีนี่มันไล่นี่มันมันสิมีสู่อัน
ขึ้นมาตามคอ
แมนนี่มันสิมีตามขอมันสิมีตามสู่อัน
เออมีมีทุก ทุกกิ่งทุกก้านตามข้อตามอะไรมีหมดเลยเนาะนี่เนาะ
แมน ก็เลยมาสังเกตว่าว่ามือเศร้านี่อยากให้มาทายเอามือเศร้าตอบว่าท่านละเจ็บเนาะ
อืม อ๋อครับ
เนาะบ่ทันละเจ็บมันก็สิหน่วยใหญ่เห็นบ่หน่วยใหญ่มันก็สิหลายเดียวไปนี่ค่ะจันพานอยู่
มันติดมันติดเนาะ โอ้
มันที่นี่เจ็บออกไปแล้วเมื่อเช้านี้
คือสำคัญว่าสกอนเนี่ย ถ้าเป็นดอกอย่างนี้เนี่ยแม่เนาะถ้าเป็นดอกแบบนี้นี่มัน
แม่นมันสิโลนมันสิโลนเลยนะ
มันมันจะหล่นเลยเนาะแม่เนาะหล่นขาวเต็มพื้นเลยสิ
มันสิโลนว้ายโลนเต็มดินอยู่
อพอมาฉีดปั๊บดอกไม่ร่วงดอกดอกบอลนเนาะ
แม่นมันมันมันบ่โลนก็เลยก็เลยว่าเอามันสิบ่ดีอยู่บ่ก็เลย
เออเห็นไหมครับติดดอกนะครับ
เจ้า
ว่า
นะครับ
ฉีดได้จักมือแล้ว
ติดดอกนะครับ
ตั้งแต่เฮาสูบน้ำ
ดอกไม่ร่วงไม่หล่นนะครับ ตัวเวอร์แพนไคโตซานนะครับคู่หัวสจันนะครับ
สูบน้ำใส่หนองเฮาก็สูบสี่มื้ออีแจ้สูบเป็นอาทิตย์
มีดอกนะครับดอกจะไม่ร่วงไม่หล่นนะครับแล้วก็จะติดผลนะครับ
มันสิบ่ได้สิบมื้อแล้วบ่
แล้วก็ผลจะใหญ่
แม่นสิได้สิบแล้วล่ะสิบมื้อแล้ว
หมดนี้นะครับเก็บได้ประมาณสามสิบกว่ากิโลนะครับ ต่อวันนะครับ ต่อวัน
เพราะว่า
ตกโลเท่าไหร่เนี่ยแม่มะเขือเนี่ย
โอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นซื้อให้โลสิบห้าบาท
โลสี่ห้าบาทสามสิบโลบ้าก็ได้ไรตอนนี้
แม่น
ได้หลายอยู่เด้
อืม
ก็ก็พอได้ซื้อปลาทูล่ะ
ยังว่าก็
เออพ่อได้ซื้อปลา
ก็สิ
แม
ทูจักสอง
ก็พอได้เงินซื้อ่
น
จักสองสามเข่ง
ก็พอได้ซื้อว่าแผ่นมาใส่อีก
เข่งใหญ่แล้วมันเข่งหน่อย เออโอ้ครับสวยสวยสวย
แต่ว่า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 อ่านแล้วแล้วมันก็หน่วยงามแม่มันหน่วยใหญ่หน่วย
นะครับ
มันติดบ่ติดมัน
ใสนะ
อืม
ติดไงมันบ่ร่วงมันวะ
ครับดอกไม่ร่วงไม่หล่นนะครับทำให้ดอกไม่ร่วงไม่หล่นแล้วก็ผลใหญ่
แม่น เอามันก็บ่โลนได้ล่ะนี่สังเกตเห็นบ่นี่ธรรมดามันสิบ่จับนี่มันสิมีนี่ก็สิเป็นหน่วยแล้วนี่นี่
แล้ววันนี้ถามแม่ตอนมาสีดอันสีดจังใดเอาถามก่อนตอนสีดฉีดจังใด
นี่ นี่อันนู้นนี้ก็สิเป็นนี่เห็นบ่ เอาแล้วก็ใส่ตุงมาแล้วก็พ่นยืนพ่นไปให้ละอองทั่วพุ่นแล้ววิแจ้ว่าเอาอย่าพ่นสูงปานนี้
เขาให้มาเขาให้มากี่กี่กี่ชุดชุดเดียว
แล้วว่า เอาก็ฟังได้ว่าให้มาซ้อนหนึ่งกับน้ำอีกอันละอัน อันซ้อนน้อยๆนั่นเป็นพงดำๆนั่น
พงดำๆซ่อนน้อย
กับน้ำอีกฝาหนึ่งมันว่าให้
อ่า
ๆอ่า
ได้ตุงหนึ่ง
ให้ได้ตรงนึง
อ่า
เออ
นะซ่อนซ้ำใดซ้ำซ้ำเล็บบ่
โอ้ย
น้อยๆ
น้อยๆทอดจอมมันทั้งไหนนี่ ไปเอาซ่อนไม่ได้ใส่ละแจ้เลยวางสิ
เตี้ย อ่า
แจ้ว่าเฮ้ยมันก็มีมาของมันดอกว่าสั่น
อืม
ใส่เท่านั้น
มันให้เท่านั้นล่ะมันไม่ได้ให้หลาย
เอามาฉีดพ่นจนว่าฟื้นหมดทั้งสวนนี่บ่
ก็เลยว่ามันเสียไว้ใส่สิไปรักเอาของมันบ่ได้คืน
ปาด สั่งสั่งซื้อได้เด้อครับแจ้เด้อแจ้เป็นตัวแทน
ก็เลยเว้ามันเลยว่า
ครับ
มันเลยเว้าว่าอั่นให้เจ้าไปลองใส่เบิ่งหันมันมีหันมันดีเลยเว้าว่าแจ้เขาไปเอามาสีดเขาสิได้บ่
อ่า แม่ แม่เสื้อบ่
สีดเขาได้บ่นี่
ได้ครับได้พืชทุกชนิดเลยแม่
บ่
ใส่เข่าก็ได้ผูกฉีดเข่าก็ได้แซ่เม็ดพันธุ์เข่าก็ได้ ครับ
มันเว้าว่าเจ้าอย่าผสมยาเด้อเอามันคือสิดีแท้แจ้สีดแต่มันนี่บ่ได้สีดยา
บ่ได้ฉีดยาเลย
ครับ
มันเลยว่าบ่ให้ผสมยาก็เลยว่าเอ้ามันก็คือจังแมงก็คือจังบ่หลายปานใดหรือมันจังได
เออแมงกับบ่หลายเออสังเกตเนาะแมงกับบ่หลายเนาะ
แม่นแมงก็บ่ค่อยมีหรือมันมันสิถือฝนมันหนีไปน้ำฝนก็
บ่
ถ้า
บ่ฮู้
ถ้าตุ่งที่เขาใส่นี่ก็บ่ได้ใส่ตุ่งร่วมกันกับยาฉีดเด้
ว้ายใส่รถแล้วเนาะ
ต้องล่างต้องล่าง
ล่างเอาไปบันไดแล้วก็ล่างแฟบตลอดล่ะ
ครับโอ้ดอกติดเต็มไปเลยนะครับ สีม่วงๆนี่คือดอก
แต่ว่าอั่น
นะครับ ดอกไม่ร่วงไม่หล่นนะครับมะเขือ
แม่นมาสังเกตว่าดอกมันบ่โลน
มะเขือเปราะมะเขือเปราะ
นี่ล่ะ
มะเขือเปราะ
มะเขือมะเขือเขาเอิ้นมะเขือหันแม่นบ้านเขาเอิ้นมะเขือค้างถู
อ่า
มะเขือขาวนี่
อ่า เก็บได้มือละสามอ่าสามสิบสามสิบกิโลกว่าๆ
แม่นมื้อเช้าได้มื้อเช้าได้สามถุง
โลละสิบห้าบาท โอ้ย เก็บมือเดียวก็ได้แล้ว ปุ๋ยอันนั้นเวอร์แพนเขา
แม่น
เอาสีดเมืองนัดเจ็บมาอยู่นี่ได้จังเดือนแล้วกล้าเบียดได้ปีใหม่
อ๋อ
เจ็บมาอยู่นี่แต่แม่นได้จังเดือนแล้วเด้นี่เจ็บมาอยู่นี่
ปาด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  ครับ โอ้ย คุ้ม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 
แต่บางเขืออันนี้เห็น
คุ้มค่าเวอร์แพนแล้วล่ะ
มันได้เจ็บทนอยู่หันมันใหญ่มาแล้วเขาก็ตัดเงาออกเนี่ยมันก็แตกแหนงใหม่แมน
อ่ามันจะแตกขึ้นมาใหม่เนาะ คุ้มค่าเวอร์แพนแล้วล่ะเนี่ย
แต่ว่ามันเห็นหลายบ่ได้เพราะว่าอันบ่มีน้ำก็สิมีน้ำนี่ไปสูบน้ำหนองมาใส่ได้นี่
ครับ
พุ่นสูบน้ำพุ่นมาใส่หามือ
โอ้งามงามครับ ติดดอกเลยนะครับ นี่ ติดดอก
แมน
ดอกติดไม่ร่วงไม่หล่นเลยครับ
ก็เลยว่าว่ามันมันสิดีนะว่ามันบ่โลนเนาะมาสังเกตว่า
ครับนะครับสีม่วงๆนี่คือดอกนะครับดอกเต็มไปหมดเลย
ยามมื้อเช้านี่มันสิเป็นดอกที่สีม่วงนี่เต็มเลยล่ะยามมื้อเช้า
อ๋อดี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 
มันมันคันมัน
แล้วเวลาฉีดนี่ปิดปากปิดจมูกปิดดังบ่
โอ้ยเพิ่นก็ปิดอยู่แล้วผู้สีดแต่นี่บ่ได้สีดเด้
บ่แมนของเฮาของเฮาบ่ได้ปิดเด้
อันนี้คันคันฉีดใส่อันนี้เจ้าบ่ได้พิษดังเลย
บ่ต้องปิดเด้อบัดนี้เด้อมันบ่มีอันตรายต่อร่างกายบ่
บ่มีกลิ่นเลย
ว้าย
มีกลิ่น
ภาพปิดดังเพิ่นหอยอยู่พุ่นแล้ว
ถามถาม ถามไอ้ตู่ไอ้ตู่เมื่อกี้เราไปฉีดอันมันสำปะหลังเราบอกโอ้คือบ่มีกลิ่นเนอะ
แต่ว่ามันบ่มีดอกเขาเอามาสีดอัน
เออเออนั่นแหละครับ
อันละเอาอัน
โอ้งาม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 เอาอันนี้เฮาอยู่บ้านใดนี่ครับนี่
เขาเอาให้มาสีด ไป
บ้านใดนี่เฮาอยู่นี่
บ้านโคเครือเนี่ยนี่
บ้านโคเครือเนาะตำบล
แม่น ตำบลอุ่มเมายางตลาดกาฬสินธุ์
อูเมา ยางตลาดกาฬสินธุ์เนาะมื้อนี้มื้อนี้เฮามาเบิ่งเดี๋ยว ถ้าใส่แล้วมื้อใดเก็บถ่ายรูปให้เบิ่งแหน่เด้อ
เจ็บซุมือ แต่ว่ามืออื่นบ่เจ็บมือฮื้อจังสิเจ็บนี่ล่ะผู้เจ็บ
อืม เอาไปซุปแซ่บบ่นี่บักบักเขือนี่ซุปแซ่บบ่นี่
ว้ายเว้ยเขาว่าบักเขืออีหยังคือกรอบแท้
พวด
อ่า <laughs> ขอบ
พันนี่กรอบอีหลีหันบ่เสื้อนั่นสองหน่วยใหญ่ๆอยู่หันปิดไปล้อเบิ่ง
ยำเลย อ่า
บ่ได้สีดยาท่าพิสูจน์ได้เลยแซ่บ
อ่า
ยาพวกนี้นั่นมันเป็นมันเป็นอินทรีย์
มันบ่ได้
มันมัน
มันเป็น
สีด
มันบ่ได้มัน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 เป็น
ชีวภาพครับ
แม่น
ชีวภาพมันบ่ได้มีเคมี
บ่มีเคมีของเขาบ่มีเคมี
แล้วบัดนี้เลยเว้า
เคมี
กินได้เลย
ว่าโอ้ยพอดีล่ะแฮงบ่มีเงินแฮงบ่มียาสีดอยู่บ่ได้ไปซื้อเอามาให้สีดเบิ่งแน่นะบ่ได้มียานี่เลยว่าจังซี่
ของเขาเป็นสารอาหารพืช
อื ม
นะครับบ่มีอันตรายบ่มีเค่มีเป็นชีวภาพนะครับเขาดอกเนาะเป็นแต่สะอ่อนเนาะ
แม น อืม โอ้ยมันยามมื้อเช้ามันงามอยู่
แสดงว่า นี่หมายความว่าถ้าดอกหลายอย่างนี้แสดงว่ามันหมากก็ต้องหลายตัวนี่เนาะ
แม่น
มันก็จะจับ
เพราะมันติดดอกเนาะอ่ามันจับดอกเนาะ
นี่เน่นี่เน่
นี่ไหม ดอกน้อยๆแน่ๆขึ้นมาเห็นบ่นี่
นี่เน่เห็นว่าต้นนี่
บ่มีร่วงเลยเนี่ยบ่มีร่วงเลย
ต้นนี่มันนับเบิ่งนี่มันสิมีจังหน่วยนี่
อืม
มันบ่หน่อยปานใดเด้นี่
นับดอกได้เลยเนาะ
นี่หน่วยมันกำลังออกนี่มันสิมีเบิดสู่แหนงมัน้สิมีสู่อันนี่
อืม โอ ยปฏินี่แม่เสื้อว่านี่ ถ้าแม่ฉีดต่อเนื่องเนี่ยจักประมาณจักสามหาสามมือหามือเจ็ดมือสี่เที่ยหนึ่งนี่แม่
บ่
แม่สิได้ประมาณมือละหกสิบเจ็ดสิบโลคนแหละ
โอ้ยให้มันได้เนี่ย
เอาถ้าเบื้องรถพี่เนี่ยติด
อืม
หมากมันเนาะ
กินได้แล้วเด้นี่เจ็บเอาไปเสียง
โอ้หมาก
นี่เด้
ว่าแต่ละสิมักซุปบ่เขือขนมแม่นผู้เฮือนตรงข้ามเจ้า
นี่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 เห็นบ่นี่มือเศร้านี่มือเศร้านี่มันมันล่มมือเศร้านี่เลยบ่ได้เจ็บมันสิมือเศร้านี่มันสิเป็นนวลลักษณะนี่แหละบักหลายเฮาเดียวไป
อืม
เป็นตาเจ็บ
ครับครับโอเค เดี๋ยวเฮามาเบิ่งเนาะเก็บแล้วถ่ายรูปส่งบอกในเด้อครับเด้อ
โอ้ยถ่ายเป็นบ่เนาะผู้เฮ็ดบ่มีหอนโทรศัพท์
ฝากคุณอนันต์นี่แหละมาถ่ายให้
ฝากอันนั้นล่ะมาถ่าย
ถ่ายส่งเลย